ซาครับซาครับซาครับซาติดได้จริงมันต้องอย่างอีเนี่ยละครับซาอย่างอีเนาะสุดยอดของซาละครับเนาะซาตับครับผมมาครับมาครับมาครับวันนี้อยู่กับแม่กิบคนงามเขาจะมาเนี่ยซาตับสดๆกันเนาะใส่กระตับล้วนๆมันมีจิ้นผสมนะครับเนี่ยเหมือนซาจิ้นทั่วไปเลยเนาะก่อนอื่นก็ซอยจักไคร้ครับจักไคร้นี่ซอยแว่นใหญ่ๆหน่อยเนอะเวลาคบใส่มันจะได้หอมนะครับเนาะแม่กิบบอกว่ามันนั่งบะได้มันแบบเปิงก็เลยจะจ่วยเนาะแม่กิบจ่วยซอยหอมแดงหอมแดงผมมาใส่นักนะครับสองหัวน้อยๆแล้วก็พริกแดงครับผมจะเอามาซอยใส่ไปตัวเพิ่มความเผ็ดถ้าได้เป็นพริกขี้หนูพริกแดงอันนั้นซ้ำเด็ดเพราะว่ามันจะเผ็ดตึงหอมเนาะซอยพริกซอยจะไคร้ซอยหอมแดงเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนอันนี้คาดบ่ได้ซีสหายใส่ลาบซาเมืองเหนือต้นหอมผักป้อมผักไผ่หอมดวนนะครับซอยหยาบๆล้อไว้เลยป้าติโทธโมสังโคแม่กิบนั่งพอพูดจะเงี้ยอย่างเนาะป้า ขัดใจซอยสูเดี๋ยวซอยเหมือนกว่านี่แม่กิบจะหอมแก้มโชว์เห็นแล้วนะ <laughs> เหม็นกินความฮัก <laughs> ซอยพักเสร็จแล้วกำเดียวก็จะมาซอยตับตับนี่ผมก็ไปขอแบ่งซื้อเปิ้นมาเนาะตับสดๆอย่างอีก่อนว่าคนใดบ่เข้าพรรษาไปตัวแล้วก็ปาดจำไปตัวนี่นะเหมาะขนาดเนอะหวานเจี๊ยบเอามาคลุกพริกลาบเอาอย่างมากินแรงอย่างอีได้เลยครับเพราะว่าพริกลาบเอาอย่างมากินแรงปรุงรสครบจบมาฮือแล้วปาดจิ้นปาดตับสดๆจำได้เลยครับเนาะมาครับซอยตับก่อนเนาะซอยตินน้อยตินใหญ่ก็แล้วแต่คนมักคนชอบส่วนตัวผมชอบซอยบางๆนะครับเนาะ <laughs> อู้ถึงซาตับบ่ใจผมเนี่ยไปเลยนะสมัยผมเป็นบ่าวแพรวอยู่ลำปางจะมีอยู่หันล้านผมไปกินมันขนาดแต่ว่าบัดเดี๋ยวนี้ถ้าจะมามีแล้วเนาะน่าจะจื่อว่าล้านลุงดาบลาบขมอยู่แถวเลียบแม่น้ำวังแถวนากวมหั่นนะครับเนาะสมัยผมเฮียนเมื่อสัก สิบห้า สิบหก ปีที่แล้วไปกินซาตับร้านนี้บอกได้กำเดียวว่าคือ the best หนึ่งในใจผมเลยครับอู้ถึงตับปาดมาจำพริกลาบอย่างอี้นะครับหวานจวกแต่แต่มาครับซอยตับเสร็จแล้ววันนี้จะมาเนี้ยหมดนะครับเพราะว่ากินคนเดียวตับที่เหลือผมก็จะไปปิ้งหอมๆกรอบๆไว้กินกับข้าวนึ่งขาบหน้าดีกว่าเนาะกะละมังนี่สีท่าจะใหญ่ไปหน่อยค่อยสมดุลยังได้หุเพราะว่าเขาอยากตับน้อยเดียวเนาะ <laughs> ซาก็ใส่พริกลาบเอาอย่างมากินแรงของดีประจำรายการเฮานี่แหละครับกระปุกละสองร้อยห้าสิบกรัมแปดสิบบาทก็จะส่งเริ่มต้นที่สี่สิบสนใจสั่งซื้อก็ทักแชทหาเพจเอาอย่างมากินแรงได้เลยครับเกียร์บะท่าใส่นักนะครับบางเตื้อเลือดมันเค็มอยู่แล้วเนาะส่วนชูรสใส่ได้ตามชอบตามมักเลยเนาะจากนั้นก็ใส่เลือดลงไปเลยครับเลือดนี่ก็จะใส่นักๆเหี่ยสักน้อยเนาะจะได้ไว้หีบตัวครับว้าวเป็นได้ครับหันสีหันสันอย่างอีสหายคาสหายลาบซามีน้ำลายปุ๊กันพ่องเนาะจากนั้นผมก็จะใส่ดีลงไปครับดีงัวนี่นะตับสดกับดีมันกู้กันเวลาตับโดนดีนะครับหวานจวกขึ้นมาแหมเมนูนี่มันมีขาวเนอะนอกจากพริกลาบจะหอมแล้วจักไข่หอมแดงต้นหอมผักป้อมผักไผ่หอมดวนที่เขาใส่ลงไปจะเพิ่มความหอมขึ้นไปแหมเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับจิ้มรสเอาจนจับปากจับเฮาซาตับเผ็ดเผ็ดขมขมคบใส่ตับสดๆนี่หวานจวกคบใส่จักไข่คบใส่หอมแดงเอาบอกได้คำเดียวว่าเหมาะแต่แต่ครับเมนูนี่นะกับเข้าก็ได้กับแกมกันเน็ตแหมแล้วไปครับไปครับไปครับตักใส่ถ้วยใส่จานเดี๋ยวเอาไปจิ้มกันเตอะตับสดๆใหม่ๆพริกลาบหอมๆเอามาซาด้วยกันซาตับขมๆเผ็ดๆ very good แต่แต่